สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่วันต่อมา วันพุธมากันที่วันพุธ เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ การงานการเงินความรักถ้าอาจารย์เห็นอะไร อาจารย์จะบอกแล้วกันนะคะ1-16 นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณจะไปในทิศทางใด โอเคไหมพุทธจ๋าขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อย พลังงานหลักเป็นผู้ให้เนาะเราเป็นคนใจดีใจดีอะนะชอบทำบุญเหรอคะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คนยืมตังค์ชอบช่วยเหลือกับคนที่คุณที่จะช่วยได้คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะจ๊ะ ความรักพังไปแล้วเหรอ รักเขาชอบใครทำไมมันพังอ่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าถึงการพังในบางสิ่งบางอย่าง เหมือนว่าชีวิตมีปัญหา มีอุปสรรค มีความรักซึ่งกันและกัน ตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะทำยังไงไปต่อที่คนที่คุณรักก่อนเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาพูดเนาะ ไปที่คนที่คุณรักค่ะ ชีวิตรักของคุณกับเขาไปที่คนที่คุณรักเป็นอย่างไรบ้าง เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณคือครอบครัวของเขาค่ะ Strength ความอดทนการเริ่มต้นใหม่ The Hermit สองเหรียญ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 อ่ะโอเค อ่ะสิ่งที่อาจารย์มองเห็นในไพ่ของคุณวันพุธพลังงานหลักของคุณเป็น6เหรียญค่ะ6เหรียญคือเป็นผู้ให้ เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญ ชอบให้ความช่วยเหลือหรือในด้านของความรัก เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ มีความรู้สึกเราให้ใจให้การดูแลให้การทุ่มเท ให้ทุกอย่างไป มันเหมือนความรู้สึกที่เรารักเขามากแล้วเราให้เขาไปมากนะทีนี้ความรู้สึกของเราก็รักกัน แต่มันตัดสินใจไม่ได้นะสิ มันมีอะไร มันทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะแยกกันเหรอ มันมีอะไรแบบเกิดขึ้นแบบกระทันหันเลยเหรอ ความรักของคนมันมีคนสองคนสามคนหรือเปล่าทำไมอ่ะ ขอดูหน่อย6เหรียญของคุณคืออะไรทำไม The Tower คุณต้องตัดสินใจเลือกเหรอคะ คุณมีความรักซ้อนไหม หรือความรักของคุณนี้มีความรักแต่ความเหมาะสมไม่มี หรือความเป็นไปได้ไม่มีในความรักความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ ปรารถนาต้องการแต่มันทำไม่ได้ ได้แต่ทำใจเหรอคะ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองความสัมพันธ์เนี้ยบางทีคุณอาจจะทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆ หรือความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในความเป็นจริง ไม่เพ้อฝันค่ะ ลักษณะของการทบทวนและทำใจในความรักความสัมพันธ์นี้ เหมือนต้องทำใจยอมรับปรับตัว เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง แก้ไข อยากมีความรัก อยากเลือกใครสักคน คุณเลือกไม่ได้หรือเขาเลือกไม่ได้ ใครที่เลือกไม่ได้ หรือใครเป็นคนดึงคนที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้คะ รักกันน่ะมันมี Two of Cups อ่ะในบางคนถ้าเป็นโสดอยู่นะคะจะมีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ความรักของคุณที่คุณเริ่มมองว่ามันเป็นความรักที่ดีอ่ะแต่มันไม่ดี มันเป็นความรู้สึกว่าเราคิดว่าคนนี้เข้ากับเราได้ดีนะ เป็นคนที่เคมีตรงกันเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ตรงกันแต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วมันไปกันไม่ได้มันไปกันไม่รอดหรือในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหามีอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์อาจารย์ขออนุญาตนะคะ มันต้องตัดสินใจเลือกเหมือนคุณมี choice สอง choice ชีวิตคุณมีความพลิกผันตลอดเส้นทาง ของชีวิตค่ะ เป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดเป็นคนค่อนข้างจะปรับตัวหรือเรียนรู้กับอะไรได้ง่ายๆเป็นคนรู้ อะไรหลายๆอย่างเป็นคนมีจิตสัมผัสดีด้วยแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างขอดูหน่อยนะว่าทำไมมี The Tower ทำไมจบอ่ะ พุทธทำไมจบทำไมเลือกไม่ได้ทำไมนิ่งๆคุณเลือกไม่ได้หรือเขาเลือกไม่ได้คะ ความสัมพันธ์ที่มี passion ความสัมพันธ์ที่มี passion เหมือนความรักครั้งนี้มันเกิดความหึงหวงกันหรือเปล่าหรือเกิดการนอกใจไม่ไว้ใจกันใครทำอะไรลับหลังเขาคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือ เขาทำอะไรลับหลังคุณคุณอาจจะไปสืบไปส่องไปเห็นเขาในการกระทำหรืออะไรก็ตามแล้วมันทำให้คุณแบบพังอะ ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาแบบเฮ้ยเรารักเขามากเราชอบเขามากแต่สุดท้ายแล้วแบบไปรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์พังลงไปได้หรือว่าตัวคุณเองเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีอารมณ์ขี้หึงขี้หวง และยอมหักไม่ยอมงอเวลารู้อะไรมาเห็นอะไรมาก็ฟาดค่ะแม่ฟาดหนักมาก <laughs> อารมณ์ประมาณไม่ยอมอ่ะแม่ไม่ยอมอ่ะ อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ต้องทำใจยอมรับ ประมาณนั้น ถ้าคนที่ความสัมพันธ์ดีๆอยู่ระวังความสัมพันธ์ของคุณเปราะบางหรือการได้รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจบกันแบบ มันบางทีมันแบบไม่น่าเชื่อว่าจะจบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะคนที่คุณรักเขามีครอบครัวแล้วเหรอมี10เหรียญ10ถ้วยเลยนะ10ถ้วย Strength the Hermit Ace of Wands 10ถ้วยของเขาคืออะไรคุณคือความสุขคุณคือครอบครัวเหรอหรือว่าเขาไปมีครอบครัวกับใคร คนที่เป็น10ถ้วยนี้ใช่คุณไหมคุณอาจจะดีลกับ สิงห์กัน ไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมขอดู10ถ้วยเขาหน่อย10ถ้วยเขาคือครอบครัวเหรอเขากลับไปอยู่กับครอบครัวเดินทางไปอยู่กับครอบครัวหรือใช้เวลาร่วมกับครอบครัวหรือเปล่า The World การกลับไปคืนดีกับคนเก่าครอบครัวเก่า มีครอบครัวเขากลับมาขอโอกาสเขาเพื่อเริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหรือเปล่าตอนที่เขาคบคุณอาจจะไม่มีครอบครัวแต่พอครอบครัวเขากลับมาเขาไปหาครอบครัวเขาเฉยเลย <laughs> อะไรวะ หรือว่าตัวเขาเองนะจริงๆตัวเขาเองเป็นคนรักครอบครัวมากนะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้แต่ว่า มีความรักแต่ไม่มีความสุขอะทำไมอะทำไม ไพ่ของเขามี The Empress มี Queen of Swords มีคนสองคนในความสัมพันธ์ค่ะมีคนสองคน และเขาเลือกคนที่เป็น The Empress คนที่เป็นแม่ของลูกหรือคนที่มีฐานะหน้าที่การงานการเงินที่ดีคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาได้ดีเขาได้กลับไปหาครอบครัวแน่ๆหรือกลับไปหาคนเก่าคนข้างกายที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขานะจ๊ะคนคนนี้ค่อนข้างมีช้อยมีทางเลือกสำหรับชีวิตมากเราอาจจะเป็นหนึ่งในช้อยหนึ่งในทางเลือกหรือจะเป็นหนึ่งใน ทางเลือกของเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ลองดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนี้เนี่ยถ้าคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วแล้วเขาโกหกแล้วว่าเขาไม่มีใครหรือว่าเขาเลิกกับครอบครัวเขาแล้วตอนเขาเลิกนะเขาบอกนะแต่ตอนที่เขากลับไปง้อกันไปคืนดีกันน่ะเขาอาจจะไม่บอกคุณก็ได้นะพุทธนะ อาจารย์มองถึงเขาคิดหนักกับความรักความสัมพันธ์ถึงเขาจะเหนื่อยถึงเขาจะหนักแต่เขาก็ยังโฟกัสกับครอบครัว เขาค่อนข้างจะโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นแค่ตัวแทนของใครคนหนึ่งเวลาเขาไม่มีใครเขามาหาเราพอเขามีคนของเขาเขากลับไปหาคนของเขาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเคไหม <coughs> วันนี้อาจารย์มีเสมหะเยอะมาก <coughs> อาจารย์ดื่มน้ำอุ่นไปหลายรอบแล้วแล้วก็น้ำมะนาวด้วยก็ไม่หายอ่ะ สงสัยจะไม่สบายอีกแล้วอาจารย์เนี่ย มาต่อซิ ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ใน 1-16 นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ จะไปในทิศทางใด นะ จะไปในทิศทางใด เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนี้จะไปในทิศทางใดในเดือนนี้ค่ะ Temperance การทำใจการปรับ balance การโยกย้ายมีการเดินทางมีการโยกย้ายไหม พุธมีเกณฑ์ของการกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งก็ได้ถ้าคุณคุยครอบครัวของเขาก็มีโอกาสนะถ้าเลิกกันไปแล้วปรับความเข้าใจกันอะจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวหรือเปล่า The Moon มีความกลุ้มใจกับอะไรอะ พยายามไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือคะคุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีพฤษภราศีมีน หรือคุณอาจจะเสียดายก็ได้ หรือคุณอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วตอนนี้ครอบครัวของคุณมันได้ห่างกันไป หรือใครบางคนที่แทงข้างหลังคุณอะแต่มันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆปัญหาหนักหน่วงแต่ยังเคลียร์ไม่ได้อะอยู่ตรงเนี้ยปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ บางครั้งปัญหานั้นไม่ใช่เราที่เป็นผู้แก้ แต่คนคนนั้นต่างหากที่เขาจะเป็นคนแก้ แต่เขาไม่ยอมแก้ไขไหม เราไม่ใช่ผู้เลือกไหม ได้แต่ทำใจนะคะทำใจยอมรับเครียดจิตตก ได้แต่นิ่งๆขอพร ได้แต่เอาธรรมะเข้าข่ม รู้สึกถึงอยากจะได้รับการปลดปล่อย อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่อยากอยู่ในห้วงเวลาของความทุกข์ ไม่อยากอยู่ในห้วงเวลาของ The Moon อะ The Moon มันเป็นไพ่ที่แบบ วิตกกังวล เป็นไพ่ที่ เราไม่มีความสุข มันมีแต่ความทุกข์ คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ปัญหาวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาในปัญหาเดิมๆ มันเหมือนตัวคุณเองไม่อยากจะอยู่ในสภาวะแบบนี้อีกแล้ว แต่มันก็ต้องอยู่กับปัญหาให้ได้อะเหมือนสิ่งที่คุณกำลังทำใจอยู่คือการปรับ balance ความคิด หรือการที่ต้องทนอยู่กับปัญหา ปัญหาที่เราไม่ได้เป็นคนก่อในสภาวะของคุณเกิดความไม่สบายใจ ในอารมณ์ในความรู้สึกอึมครึม บอกใครก็ไม่ได้ เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ ปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการได้นะคะ มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีกับปัญหาเหล่านี้ เมื่อไหร่ชีวิตเราจะมีความสุขสักที เมื่อไหร่เราจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้ มีเกณฑ์ของการเดินทางนะ บางคนนะมีโอกาส เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลย ไปท่องเที่ยวก็ได้ ไปทำงานก็ได้ ไม่อยากจมอยู่กับสิ่งเดิมๆ บางคนอกหักเลิกกับสามี เลิกกับแฟนเลยมองหางานที่ไปไกลๆรีบเลยนั่นนะมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศ จะเดินทางท่องเที่ยวหรือการทำงานก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อารมณ์ที่อึมครึมก็พยายามจะปรับ พยายามจะตัด พยายามที่จะ ทำให้อารมณ์ที่มีความเครียดให้มันคลี่คลาย นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น <coughs> เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณรัก ห้าดาบทะเลาะกันเหรอคะ มีความขัดแย้งในด้านของความรู้สึกอารมณ์ความคิดหรือคำพูด หนักมาก บางคนทะเลาะกันแล้วพัง King of Swords ด้วยคำพูดที่รุนแรง หรือการกระทำที่รุนแรง รอคอยอะไรอยู่ เขารอคอยอะไรการตัดสินใจหรอ เขายังรอคอยอยู่นะไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่านนะคะ เหมือนเขาอีโก้แรงมากแล้วเขาพร้อมจะตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะ การเคลียร์ปัญหาคาใจอยู่ที่เหตุและผล เพราะว่าการเคลียร์ปัญหาคาใจถ้าเคลียร์ด้วยอารมณ์นะ ก็พัง ก็พัง เขารออยู่ เขารอความรัก เอ๊ะทำไมอ่ะ อาจารย์มอง2ประเด็นหนึ่งเขากำลังตัดสินใจบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกับคนเก่าๆเพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรักครั้งใหม่ เขาอาจจะมีรักครั้งใหม่ก็ได้ แต่ถามว่าเขามีความสุขกับรักครั้งใหม่ไหมเหรอเป็น passion หรืออีกแง่หนึ่งนะอาจารย์มองเห็นไพ่การกลับมาขอคืนดีกับคนเก่าๆประมาณนั้นนะจ๊ะ เหมือนอยากส่งข่าวสารเหมือนอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจแต่คุยกันแบบมีเหตุผลนะไม่คุยกันแบบทะเลาะไม่คุยกันแบบใช้อารมณ์ใช้สมองคุยด้วยความรู้สึกที่เป็นผู้ใหญ่ให้เคลียร์กัน เขาเหมือนยังอยากได้ความรักเก่าๆอยากให้เคลียร์อยากให้ถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณนะถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณอ่ะเขาอยากให้คุณให้อภัยเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณอีกแล้วเขาอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมประมาณนั้นอารมณ์นั้น คุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะพุทธ คุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดตัวเองคุณคิดยังไงกับเขาคะ10ไม้เท้าเหนื่อยเนาะสิ่งที่คุณแบกรับ ทั้ง ปัญหาสิ่งต่างๆเหนื่อยมากๆอยากวางมันลงความไม่สบายใจหรือภาระที่คุณต้องรับผิดชอบคุณอยากจะวางมันลงมากแต่ว่าวางลงไม่ได้เลย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอยากเริ่มต้นใหม่กำลังเยียวยา balance ตัวเองคุณอาจจะคุยกับราศีกุมภ์กำลังเยียวยากำลัง balance ตัวเองกำลังอยากจะเดินไปข้างหน้ากับวันใหม่แต่ว่า Queen of Cup มาบอกคุณว่าคุณคิดเยอะนะคิดเยอะคิดมากแล้วก็บางทีความคิดของคุณมันฟุ้งแล้วมันทำร้ายตัวคุณเองด้วยนะ7ถ้วยคุณกำลังสับสนว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเลือกเดินทางไหนดีคุณกำลังสับสนมากๆหาทางออกไม่ได้ ทั้งที่พยายามจะแข็งพยายามจะคิดด้วยเหตุและผลพยายามจะตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้พยายามจะคิดอย่างมีเหตุและผล แต่คุณก็มันก็ยากบางทีคิดแล้วแต่ยากต่อการทำใจก็ได้ ความคิดของคุณยังขัดแย้งกันมากไม่รู้จะไปทางไหนค่ะทั้งที่คิดยังมีมันเหมือนทางออกอ่ะมันมีแต่ออกทางไหนก็ไม่สบายใจอ่ะ จะอยู่ก็เจ็บจะไปก็เจ็บเหมือนคุณจะอยู่ตรงไหนหัวใจคุณก็เจ็บ ไม่ว่าจะ เลือกทางเดินไหนไม่ว่าจะออกทางไหน ก็ทุกข์อะอารมณ์ประมาณนั้นอะขัดแย้งกันมากเลย3ถ้วย รักของคุณเป็น third party ไหมใจนึงอยากกลับไปคืนดีกับคนเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่อีกใจนึงก็มีความคิดว่าการกลับไปเราก็ต้องกลับไปเจอปัญหาเดิมๆหรือเปล่าเราก็เลยความรู้สึกว่าละล้าละหลังในการตัดสินใจเหมือนแบบกลับไปไหมกลับไปก็เหมือนเดิมนะไม่กลับดีกว่าเดี๋ยวก็ทำเหมือนเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้น จ้ะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สิ่งที่เขาจะ take action หรือสิ่งที่เขาจะกระทำกับความสัมพันธ์นี้ Page of Cup ค่ะ Page of Cup เด็กถือเหรียญ คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหม ในบางคนมีโอกาส มีคนใหม่ๆมาหยิบมายื่น หรือว่าความรู้สึกของคุณ เขาจะ take action ไหม เขาขอโอกาสคุณไหม เขาอาจจะขอโอกาสแต่ในใจของเขา เขาคิดอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่ในตัวเขาไม่กระทำนั่งเฉยๆ นิ่งๆ นะคะ รักไหมน่ารักแต่อยากหลุดพ้นนะอยากหลุดพ้นในเรื่องของอะไรล่ะ เงิน มันมีปัญหาในเรื่องคาใจกันเรื่องเงินไหมเรื่องสมบัติเรื่องการแบ่ง หรือเขาต้องพึ่งคุณเพราะเงิน เขาเลิกกับคุณไปเขาไม่มีตังค์ก็ได้ <laughs> อารมณ์ประมาณ The Emperor ค่ะ เหมือนในที่นี้มันไม่สามารถทำอะไรที่ใจต้องการได้ เพราะเราต้อง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในเรื่องของผลประโยชน์และเงินทองหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันนะ หมายถึงถ้าจะเลิกกันเราก็ลำบากเหมือนกันนะ คือมีคนที่คอยช่วย support คือแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นอะ แต่เขาค่อนข้างควบคุมคุณนะคนนี้ เหมือนเขานิ่งๆเฉยๆ10 เหรียญ รัก แต่ไม่เลือก รัก แต่นิ่งๆ ไม่จัดการอะไรกับพื้นที่ตรงนี้เลย ไม่จัดการกับปัญหา หรือการจัดการกับปัญหาของเขาไม่เป็นที่พอใจกับคุณ ใช่ไหม อ่ะ ขอดู ความรู้สึกในใจค่ะ ความรู้สึกในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณคืออะไรคะ ความรู้สึกในใจที่เขาอยากบอกคุณค่ะ ความรู้สึกในใจ เขาความช่วยเหลือเหรอ เขาก็คิดเหมือนคุณสามดาบ เขาอยากให้คุณเขาขึงคุณเหรอ The Fool เขาไม่อยากให้คุณหึงเหรอ อ๋อ ในความรักครั้งนี้เขาเลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสามดาบสามคนสามเรื่องสามราวสามดาบมันเป็นการเจ็บ เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ยอย่าหึงกันมาก ให้ใช้ความเข้าใจค่ะ ให้ใช้ความเข้าใจ เขาจะไปไหนก็ได้ เขาจะเป็นโสด เขาทำตัวเป็นโสด รักตัวเอง แต่งตัวดูดีคีบลุกไปกับใครก็ได้ อย่าหึงมากเกินไป อย่าหวงมากเกินไป ฉันให้เท่าเธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการ หรือเปล่าไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนมีคนรักตัวเองมากกว่า เอาบอกเลย มันมีคนรักตัวเอง เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวไหม ใครเป็นคนเจ้าชู้ มีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ และเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีคนใหม่แล้วด้วย ใช่คนเก่ายังคาอยู่นะ ปล่อยของเก่าอ่ะ ของเก่าอ่ะมันดีของเก่าอ่ะดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากได้ของใหม่เพิ่มไง นะมันเป็นความรู้สึกที่ The Sun เหมือนเขาอยากเดินออกไปเพื่อหาความสุขต่อตัวเขาเองตรงไหนอยู่แล้วสบายใจตรงไหนอยู่แล้วมีความสุขเขาจะอยู่แต่ตรงไหนอยู่แล้วไม่มีความสุขเขาจะไม่อยู่กับความรักความสัมพันธ์นี้ ความในใจของเขาแต่เขาก็ไม่ทิ้งคุณเขาไม่ทิ้งคุณบางสิ่งบางอย่างเขาโกหกเขาพูดไม่จริงเขาพูดแล้วเขาทำไม่ได้เขายังตัดสินใจไม่ได้เขาอยากได้ความสุขของเขาแต่เขาลืมมองถึงความสุขของเราหรือคนอื่น โอเคไหมอ่ะขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่แนะนำจะบอกอะไรคุณคะวันพุธ Seven of Pentacles ค่ะ The Emperor ค่ะ ใครควบคุมใครมากเกินไปไหมการควบคุมกันเกินไปเลยทำให้อีกฝ่ายอึดอัด Knight of Pentacles ก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอยากมีอิสระ The Tower อ่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้เกิดการควบคุมกันมากเกินไปเกิดการไม่ให้อิสระเกิดความไม่เข้าอกเข้าใจ เกิดความอินแหนงแคลงใจซึ่งกันและกันและเกิดการทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬารแล้วจบ มันมีการจบแบบพังแบบพังไม่เหลือชิ้นดีเลยเพราะคำพูด เพราะอารมณ์ ทำให้ทุกอย่างพังเพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปให้ใช้สติก่อนจะพูดอะไรไปคิดให้เยอะคิดให้เยอะพูดให้น้อยไต่ตองก่อนทุกครั้งก่อนจะพูดนะคะอาจารย์มองถึงว่ามันจบแบบ พังจริงๆนะโอเคไหมอ่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไรไพ่แนะนำบอกว่าสติสำคัญสติและการไต่ตองถ้าอีกคนหนึ่งต้องการอยากแต่จะเอาแต่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยที่ไม่ฟังอีกฝ่ายเลยก็ไม่เจอกันตรงกลางอ่ะถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่เจอกันตรงกลางคุณสองคนพังแน่นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะอาจารย์ พุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่15ที่ผ่านมานะคะตะกรุดมี3กลิ่น3กลิ่น3แบบ3กลิ่นนะคะสนใจแอดไลน์มาตะกรุดในเรื่องของ ชื่อว่าตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ เรื่องของเมตตาปานีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นผู้พบเห็นเราก็รักเราหลงเราดูแลเมตตาปานีค้าขายรุ่งเรืองโชคลาภนำพามาเงินไม่ขาดมือตะกรุดเป็นสายขาวพุทธาภิเษกโดยพระนะคะ พระอาจารย์นกนะคะที่วัดเขาบางเหยที่จังหวัดชัยภูมิเพราะฉะนั้นสายขาวเหมือนพระนะคะถ้าเราทำเดตะกรุดก็จะช่วยส่งเสริมสิริของสิริมงคลก็จะพาเราส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีคนรักเก่าๆที่เลิกไปแล้วหรือคนที่ไม่เข้าอกเข้าใจพูดยากเหลือเกินพูดยากพูดเย็นลองเอาตะกรุดไป แขวนคอนี่อาจารย์แขวนคอไว้นี่เห็นไหมคะนี่อาจารย์แขวนคอไว้ เอาตะกรุดไปใครเห็นก็จะได้ใจอ่อน ตะกรุดในยันนะคะลงยันเขียนยัน4ดอก เขียนด้วยมือจานเรียกจานด้วยมือ4ดอก ยันนะรำไร ยันนะคิดถึง ยันเกี่ยวชู้ ยันนะคำนึงหา ในเรื่องของความรักได้ผลดีนักแลนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่บุญที่กรรมด้วย บางคนกรรมเก่ามันหลุดจากกันแล้วก็อาจจะไม่กลับมาแล้ว แต่คนเห็นคนจะรักเราเมตตาปราณีเรา หรืออาจจะดึงพลังงานของคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ส่วนการเจรจาค้าขายคนอาจจะมารุมมาตุ้มเพราะผงในตะกรุดเนี่ยมวลสารในตะกรุดอยู่ในนี้นะคะ เป็นผงว่านพญาแรว่านหายากมากเป็นร้อยชนิดที่ฝังอยู่ในดอกตะกรุดนี้ สุดยอดแห่งพุทธคุณแล้วนะคะ ปี 2022 สายมูอย่าพลาด ยังจองได้อยู่นะคะ ตอนนี้ของเริ่มทยอยส่งแล้วล็อตแรกไหลจองหลายๆคนมาก เพราะฉะนั้นของเริ่มทยอยส่งแล้ว แล้วก็คนที่มาจองใหม่ๆก็รอนิดนึงนะคะ รับรองว่าถ้าได้ตะกรุดนี้ไปก็คือเป็นสิริมงคล อะไรที่เป็นสิริมงคลทำดีก็ต้องย่อมได้ดี สิ่งสิริมงคลจะหนุนนำชีวิตนะคะ ยิ่งทำบุญเยอะ ยิ่งตะกรุดยิ่งส่งเสริมบุญทานอย่าได้ขาดนะคะ ของวิเศษใดๆก็ตามถ้าคุณมีแล้วคุณทำไม่ดีก็อาจจะไม่ส่งเสริมก็ได้ นะจ๊ะเรื่องของเสน่ห์เมตตานี่สุดยอดมากจะบอกให้ใครไปไหนใครเห็นใครรักอะ ตะกรุดในกลุ่มตะกรุดนะมีนี่แล้วนะคะ มีประสบการณ์มาเล่ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางคนได้โชคลาภในเรื่องของหวยแล้วแต่คนว่าจะได้เรื่องของอะไร บางคนไม่ได้แฟนกลับมาแต่ได้โชคลาภมีตังมีทอง มีตังก็ดีกว่าเนาะไม่เอาก็ได้ผู้ชาย บางคนอยากได้แฟนกลับมาก็มาแล้ว บางคนนะก็เอาพวก เช่าตะกรุดไปบอกแฟนหนูหึงมากอยู่ก็หึงหนู โดยไร้สาเหตุ เช็คโทรศัพท์หนูทุกวันอะไรอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดมาก เพราะนั้นลองดูนะคะ สิ่งสิริมงคลตะกรุดเป็นเหมือนวัตถุมงคลค่ะ เป็นสายขาว โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ